เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศเรือของในหัวดำ ใครจะมา ล่องแพก็บอกนะคะ ถูกแล้วก็ดีมากด้วย เพราะเมื่อก่อนสมัยก่อนจะเป็นแพที่แบบเป็นแพไม้ไผ่โครงเคงโครงเคงใช่ไหม อันนี้เป็นไม้ที่แบบหนาแน่นมาก อันนี้คือห้องน้ำห้องน้ำก็จะมีหญิงชายแยกกัน นี่นะคะ อันนี้ชั้นล่างนะคะ อันนี้ที่ กินอาหารที่ร้องเพลงดีเจเคาน์เตอร์อยู่ตรงนั้น แพในหัวดำนะคะ กว้างมากค่ะ มีสองโซนนะคะ อันนี้โซนที่นั่งกินกัน โซนหน้าโอ้โหดูลำโพง จะเปิดเทคก็ได้ จะร้องคาราโอเกะก็ได้นะคะ นี่ก็ เดี๋ยวก็จะล่องไปนะคะ ตอนนี้แพยังไม่ล่องยังไม่ออก นี่นะคะ ก็จะมีสองโซน อันนี้คือโซนที่เราจะมา กิน เลี้ยงสังสรรค์กันแล้วก็เล่นกันตรงนี้ แล้วก็อันนี้โซนด้านหลัง ที่เราจะมานอน พักผ่อนกันมีสองชั้นนะ นี่ค่ะนี่ชั้นล่างใหญ่มาก แล้วโน่นนะคะ ที่ห้องนอนอยู่ข้างบนนู้นนะคะ สองห้องนอนใหญ่ๆเลยนะ เดี๋ยวพาขึ้นไป นี่นะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไป เนี่ยบรรยากาศแม่น้ำแควนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปชั้นบนนะ ชั้นสองนี่นะ ถ้าใครอยากจะนอนข้างล่างก็ได้นะคะ ข้างล่างกว้างมาก นี่ใครอยากจะมานอนข้างบนก็มา นี่นะคะ เขาก็จะมีห้องให้นอน ใหญ่มากนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่ก็กว้างมากนะข้างบนอ่ะ มันต้องมากันเยอะๆอ่ะ มาหลายๆคน แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างว่าเนาะ มากันเยอะๆก็กลัว เนี่ยห้องนอนนี่ห้องนอน ก็จะมีฟูกให้ มีที่นอนให้เนี่ย อันนี้กระเป๋าเรา เนี่ยค่ะ ห้องนอน นี่นะคะ แล้วก็โน่นอีกห้องหนึ่งนะ เนี่ยด้านนี้อีกห้องหนึ่งนะคะ พามาชมด้านบน อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งอ่ะ ห้องนอน นี่นะคะ เวลาแพเขาเคลื่อนไปอ่ะ มันก็จะเย็นไง ลมมันจะพัด นี่ก็เดินได้รอบเลยนะคะ รอบ นึกก็แพอีกหลังหนึ่งนะ ก็จะมีคนเหมา
เพราะว่าเคยตกมอเตอร์ไซค์
เนี่ย มันจะยาวไปถึงนู่นนะ ทะลุไปถึงนู่นนะคะ
ในล้อรถ
เนี่ย ด้านโน้น ด้านโน้น
ปั๊บมอเตอร์ไอ้คนขับมอเตอร์ไซค์อะเละ
ราคาไม่แพงถูกมากเลย ถ้ายิ่งมากันหลายๆคนแชร์กันออกคนละ100 200เองนะทุกคน
ในวันน่ะ
คือราคาเนี่ย ถูกมากๆเพราะว่าอาศัยว่ารู้จักนะ คนรู้จักเขาแนะนำให้
ใช่โอ้โหดังจริงๆตอนนั้น
เป็นญาติของคนรู้จัก ก็เลยได้ราคาดีแล้วก็ได้แพดี ไม่ต้องกลัวมันจะโคลงเคลงนะคะ มันแข็งแรงมากนะทุกคน พาลงไปข้างล่าง นะนี่ชั้นสองนะ นี่อยู่ชั้นสองเดี๋ยวพาลงไปชั้นล่าง เนี่ยค่ะ ลงบันไดไป บันไดสองข้างเนาะ ขึ้นได้สองข้าง
ไปขายตลาดนั้นนี่ของเราอย่างเงี้ย
กว้างมาก จะอยู่กี่ร้อยคนก็ได้ เขาจะมีครัวให้ด้วยทำอาหาร
เครื่องปั่นไฟอยู่
นี่นะพี่ๆมาด้วยกัน พี่ๆเขาพามา <laughs> เราเป็นคนนำทาง พี่ๆเขาพามา อ้าว หนูไม่รู้หนูก็เดินลงโป้งๆตรงนั้นขอโทษนะคะ นี่นะคะ อันนี้ด้านครัวหลังครัว
กลับมามันยังบอกว่า
เดี๋ยวเขาก็เตรียม อะไรหลายๆอย่างให้เรา ถังน้ำคงน้ำแข็ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เนี่ย มีก๊อกน้ำให้ด้วย นี่ก็จะมีเตาให้ด้วย แล้วก็สามารถปรุงอาหารได้ ข้างในนี่เขาก็จะมีเครื่องครัว เนี่ยอุปกรณ์ทำครัวใช่ไหมใช้แล้วให้เก็บ โอ้กว้างขวางเนี่ยจะมีเคาน์เตอร์ด้วยเนี่ยทุกคน
ลำบากนะดู
จะมีโต๊ะมีอะไรให้เราทำครัว นะมากันนะทุกคน ไม่ต้องกลัวโควิดเพราะว่า บรรยากาศแบบนี้โควิดมันไม่มาหรอก
ดูไก่เขา
โอเค ใครอยากจะมาก็ บอกปลายได้นะจ๊ะ
ให้ตื่นแต่เช้า